เน้นย้ำครับว่าเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงแล้วก็พอจะให้แกนนำนปชคลายความเป็นห่วงคุณวัฒนาไปได้บ้าง
ค่ะ
แต่กระบวนการที่จะช่วยเหลือคุณวัฒนาก็ยังคงมีต่อนะครับเราไปพูดคุยกับที่ปรึกษากฎหมายของคุณวัฒนาเมืองสุขนี่แหละครับตรวจสอบกันกับคุณนรินท์พงศ์ จินาภักดิ์อยู่ในสายกับพิกัดข่าวค่ำสวัสดีครับคุณนรินท์พงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะตามรายงานข่าวพรุ่งนี้เห็นบอกว่าจะไปเยี่ยมคุณวัฒนาพร้อมกับลูกสาวนะคะ
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างคะกำหนดการ
คือคือตอนนี้เนี่ยเรื่องการไปเยี่ยมทางคุณวัฒนาเนี่ยผมคิดว่ากรอบของการเวลาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของทางครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
นะครับว่าเป็นเรื่องของครอบครัวที่เพราะว่าตอนนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าบางทีผมก้าวล่วงออกไปในบางจุดเนี่ยผมกลัวจะมีผลกระทบหาว่าเราไปก้าวก่ายเกินไปในหน้าที่หรือเปล่าถูกไหมครับซึ่งหน้าที่ผมเองเนี่ย ส่วนมากก็อยู่ในศาล ก็เป็นหน้าที่ผมหรืออยู่ใน
ค่ะ
ครับ
กระบวนการยุติธรรมก็เป็นหน้าที่ผมนะครับ
ค่ะ แล้วคุณนรินท์พงศ์จะไปด้วยไหมคะ
ส่วนพวกนี้ ก็พวกนี้ผมกำลังประสานอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า เขาอยากให้ผมไปด้วย ผมก็อาจจะมีความจำเป็นต้องไปตามที่ทางครอบครัวต้องการแต่ถ้าเกิดไม่ได้ กำหนดตัวผมไปไปในเวลาเมื่อวานด้วยพรุ่งนี้ด้วยเนี่ยผมก็คงไม่ได้เข้าไปนะครับนะฮะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับคุณนรินท์พงศ์ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายของคุณวัฒนานะครับโฆษกคสช.ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่าอาจจะมีการชักใยหรือการวางแผนอยู่เบื้องหลังของความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องรอบตัวคุณวัฒนาคุณนรินท์พงศ์ตอบคสช.เรื่องนี้ยังไงดีครับ
ครับผมตอบตอบได้อย่างเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่า
ครับ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับคุณวัฒนาเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่แสดงออก ในการที่จะเสนอความคิดเห็นต่างๆ
ค่ะ
ผ่าน Facebook โดย คงไม่มีใครจำเป็นต้องมาโยงใยหรอกครับเพราะว่าการโยงใยเนี่ยผมคิดว่าคนที่คิดอย่างนั้นเป็นการคิดคิดแบบลบมากๆเลยนะฮะ คนคนเดียวเนี่ยหรือกระบวนการตรงเนี้ยมันจะมาสร้างปัญหาให้กับรัฐบาลได้อย่างไรครับนะฮะเพียงแต่ประเด็นในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
สิ่งที่คุณพัฒนาทำหรือเขียนผ่าน Facebook แต่ละขั้นตอนเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ในกรอบของ ข้อกฎหมายทั้งสิ้นนะฮะไม่มีคำพูดใดที่เกี่ยวกับการปลุกระดมหรือต่อต้านหรือปลุกคนให้ออกมาต่อต้านรัฐบาลอันนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องอย่างนั้นเนี่ยคุณวัฒนาก็ต้องมีข้อหาความผิดที่ชัดเจนมากตรงนี้นะครับแต่สิ่งต่างๆที่ท่านถามผมมาเนี่ยผมรู้สึกตกใจนะฮะว่าทำไมไปเชื่อมโยงถึงขนาดที่ว่าจะล้าจะลี้ภัยไปต่างประเทศบ้างละ
ครับ
จนวันนี้เนี่ยคุณวัฒนาถูกควบคุมตัวอยู่เป็นคนคนเดียวที่ถูกควบคุมตัวจากกำลังหรือเอากองกำลังสนับสนุนที่จะมาทำให้เกิดสิ่งที่ท่านถามผมได้อย่างไร
อืมค่ะ
ถ้าคิดโดยวิจารณญาณจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะเชื่อมโยงไปตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมกับสิ่งที่คุณวัฒนากำลังใช้สิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นความรู้ให้กับประชาชนในการเสนอร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับคุณนรินท์พงศ์ได้คุยกับคุณวัฒนาล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ
ผมก็ได้คุยกันล่าสุดก่อนที่จะเข้าไป พบกับ ทหารที่มทบสิบเอ็ดนะครับนะฮะในวันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่เจอกันครับผมครับ
ครับ ครับมีมีครับ มีคำแนะนำจากแกนนำพรรคเพื่อไทยคนอื่นๆหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อื่นๆที่พรรคเพื่อไทยให้ความเคารพแนะนำคุณวัฒนาหรือแนะนำผ่านคุณนรินท์พงศ์มาบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตอนหลังเนี่ยคุณวัฒนาดำเนินการเองโดยส่วนตัวไม่ได้ไปเกี่ยวข้องหรือไปเชื่อมโยงกับคำแนะนำของพรรคกันแต่อย่างใดเพราะว่าผมเองเนี่ยผมเป็นเพื่อนกันมาสามสิบปีก็เล่นฟุตบอลด้วยกันก็หารือด้วยกันมา
อืมค่ะ
เฟซบุ๊กต่างๆเนี่ยผมก็เช็คดูว่ามันไม่มีอะไรที่ผิดแต่จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนว่าสิ่งที่คุณวัฒนาทำเนี่ยเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวมากกว่าที่จะไปเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือทางกฎหมายจากนี้ต่อไปทำยังไงได้บ้างคะรวมถึงข้อหาที่กำลังจะถูกฟ้องใหม่ด้วยเรื่องของการฝ่าฝืนกฎหมายคสชเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้แต่จริงๆแล้วถ้าไม่มีกระบวนการที่ควบคุมตัวจากคสช.ไปเนี่ยผมก็ต้องพาคุณวัฒนาไปศาลอาญากรุงเทพใต้
อ่าค่ะ ค่ะ
เพื่อจะไปส่งฟ้องและทำคำให้การต่อศาลนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ชี้แจงทางมทบสิบเอ็ดไปว่าผมรบกวนอยากจะให้พาคุณวัฒนามาหรือส่งตัวแทนมาชี้แจงนิดนึงนะครับผมจะได้หมดภาระไปมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวศาลท่านจะสั่งถอนประกันแล้วก็จะเกิดเป็นปัญหาไปแต่เมื่อเช้าเนี่ยเจอเจอท่านทางศาลแล้วก็เจอทหารที่มาก็ให้ความร่วมมือดีคือยื่นคำร้องว่าจะนำคุณวัฒนามาศาลในวันที่ยี่สิบห้าในวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านี้เวลา
ค่ะ
เก้านาฬิกานะครับส่วนกระบวนการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องร้องคดีใหม่เนี่ยผมเองยังไม่ทราบว่าทางคสช.จะแจ้งความในเรื่องใหม่หรือเรื่องอะไรแต่อย่างใดคงเป็นหน้าที่ผมที่ตอนนี้มีเรื่องเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์อยู่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ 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 ครับครับคุณนรินท์พงศ์พูดถึงเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายณตอนนี้นะครับรายงานของผู้สื่อข่าวภายในพื้นที่บริเวณแยกที่แยกช่องนนทรีนะครับที่พลเมืองโต้กลับเข้าไปชุมนุมเนี่ยแหละฮะตำรวจ
อืมค่ะ
ครับ
ล่าสุดควบคุมตัวนะครับภาพที่คุณผู้ชมทางบ้านจะเห็นคือควบคุมตัวไปที่สน.ยานนาวาคือคุณนรินท์พงศ์มองมองกรณีนี้ยังไงครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแกนนำของพลเมืองโต้กลับอยู่บนรถตำรวจแล้วเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ผมผมคิดว่าสิ่งต่างๆที่ดำเนินการไปณเวลานี้คงไม่ก้าวล่วงอำนาจต่างๆที่ทางตำรวจกำลังใช้อยู่หรือว่าฝ่ายต่างๆที่กำลังดำเนินกระบวนการกับ กลุ่มต่างๆที่แสดงความคิดเห็นต่างนะฮะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นดุลพินิจนะฮะเพราะว่ากระบวนการวันนี้เนี่ยผมต้องเรียนว่าถ้าขัดคำสั่งก็โดนมีสิทธิ์ที่จะตามต้องควบคุมตัวได้สามวันเจ็ดวันถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าขัดบันทึกที่ตกลงในการปล่อยไปแล้วเนี่ยอาจจะมีกระบวนการที่ฟ้องร้องซึ่งสู่กระบวนการเข้าสู่กระบวนพิจารณาของศาลทหารอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่สิ่งที่ท่านถามผมเนี่ยผมก็คงไม่กล้าก้าวล่วงอำนาจเพราะว่าตราบใดที่พนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจยังดำเนินการภายใต้ขอบอำนาจของกฎหมายหรือคำสั่งที่มีอยู่จริงผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ประชาชนเหล่านั้นก็คงต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะแสดงความเห็นหรือแสดงออกทางการเมืองในกรอบของที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้นแหละครับนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะโอ้โหซึ่งถ้ามองออกไปแล้วคุณวัฒนาโพสต์
ครับ
Facebook ล่าสุดเนี่ยนะคะบอกว่าจะเรียกไปปรับทัศนคติอีกกี่ครั้งก็ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนี้แน่นอนแสดงว่าเรื่องอาจจะยังไม่จบง่ายๆและถ้าถูกจับไปปรับทัศนคติอีกเรามีวิธีการดำเนินการอย่างไรไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเราการเสนอความเห็นก็เป็นความคิดของประชาชนทั้งประเทศนะฮะทั้งฝ่ายนักวิชาการนักการเมืองหรือทุกๆอย่างรวมทั้งผมด้วยนะฮะหรือถ้าถ้าผมเห็นว่าถ้าผมจะแสดงออกโดยการที่บอกว่าผมเห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อด้อยหรือข้อแข็งยังไงเนี่ยผมก็น่าจะมีสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่ผ่านระบบการประชาประชามติถูกไหมครับแต่ถ้าเรามารณรงค์หลังจากที่มีการประชามติแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องเราไม่ยอมรับเสียงส่วนใหญ่แต่
ได้
ค่ะ
วันนี้ผมคิดว่าความเห็นต่างๆในในในประเทศสากลที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยการจะลง
ครับ
มติในเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดประชาชนทุกส่วนจะต้องมีความรู้และเข้าใจในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นก่อนถึงจะ
ครับ
อืมค่ะ
เดินเข้าไปช่องแล้วกาในช่องที่รับหรือไม่รับก็ได้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาผมเชื่อมั่นว่า
ครับครับ
ถ้าวันนี้เนี่ยเปิดกว้างให้แสดงความคิดเห็นออกมาเนี่ยผมคิดว่า วันตัดสินใจในการทำประชามติเนี่ยจะไม่มีปัญหาตามตามมาอีกอย่างแน่นอนครับผม
ครับ ครับชัดเจนนะครับคุณนรินท์พงศ์ยืนยันว่าคุณวัฒนาไม่ได้ถูกชักใยอยู่เบื้องหลังนะฮะ
ค่ะ
ครับผมยืนยันครับ
ตัวคุณนรินท์พงศ์ก็ไม่ได้ถูกชักใยถูกไหมครับ
โอ้ยแน่นอนครับถ้าใครตามว่าผมชักใยได้ก็รีบชี้เบาะแสมานะผมจะเดินเข้าไปให้ให้คสช.ควบคุมตัวว่าผมทำตามที่มีคนชักใยผมนะครับนะฮะ
ครับครับครับ ครับ ได้ครับขอบคุณคุณนรินท์พงศ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็ยังยืนยันว่าการที่คุณวัฒนานะคะโพสต์ Facebook อยู่บ่อยครั้งนั่นเป็นสิทธิ์ในการแสดงออกที่สามารถทำได้นี่ก็เป็นความเห็นของทีมกฎหมายฝั่งของคุณวัฒนาซึ่งก็สนิทสนมกันมานานกว่าสามสิบปีคุณบอกแบบนี้
ครับ ครับ แต่เรื่องที่ร้อนแรงที่สุดณขณะนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวกลุ่มพลเมืองโต้กลับบนรถตำรวจเห็นภาพชัดเมื่อสักครู่นะครับที่จ่านิวถูกควบคุมตัวไปที่สน.ยานนาวาเรายังคงเกาะติดทุกก้าวทุกความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ
ค่ะ